สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องกำเนิดแสง เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกัน แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง แหล่งกำเนิดแสงกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน น้องๆ ลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ ว่าถ้าโลกของเราไม่มีดวงอาทิตย์แล้ว จะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้น้องๆ คงพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เจมกำลังทำความสะอาดบ้านต้นไม้อยู่ค่ะน้องๆ ใช้เป็นที่ทดลองกิจกรรมสนุกๆมาหลายครั้งแล้ว ยังไม่เคยได้ลงมือทำความสะอาดอย่างจริงจังสักที ตอนนี้ห้องทดลองบนต้นไม้ก็เลยรกไปหมด
ฮ่า การทำความสะอาดเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันรกล่ะ เอ๊ะ นี่มันไฟฉายพิเศษที่ด็อกเตอร์ปีเตอร์ประดิษฐ์ให้เรานี่นา ได้มาตั้งนานแล้วยังไม่เคยลองใช้เลยแฮะ ตอนนั้นด็อกเตอร์บอกว่าเจ้าไฟฉายเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างด้วย มันคืออะไรนะ ลองกดเปิดดูดีกว่า เฮ้ย เจ้าไฟฉายอันนี้สามารถสื่อสารกับเราได้โดยการฉายคำพูดออกมางั้นเหรอเนี่ย เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วแสงคืออะไร ถ้าแสงไม่มีตัวแล้วทำไมเราถึงมองเห็นได้ล่ะ อย่างตอนนี้เราก็เห็นแสงอยู่บนกำแพงไง จริงเหรอเนี่ย พอไม่มีแสงแล้วก็มองอะไรไม่เห็นเลยจริงๆด้วย ถ้าไม่มีแสงแค่จะเดินออกจากห้องทดลองเนี่ยก็คงลำบากน่าดู อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นอกจากมนุษย์และก็สัตว์แล้ว แสงมีความสำคัญต่อพืชด้วยหรือเปล่า คิดดูแล้ว แสงมีความสำคัญต่อทุกชีวิตบนโลกจริงๆด้วย ถึงแสงจะเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน แต่มันก็มีประโยชน์มากมายเลย เอาไว้คราวหน้าเรามาคุยเรื่องแสงกันอีกนะเจ้าไฟฉาย จะอยากรู้อะไรดีล่ะ แสงมันก็เหมือนเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอ แล้วอะไรคือข้อแตกต่างของแสงล่ะ แบบเนี้ยแสดงว่าแสงสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใช่ไหม ว่าแต่เราใช้เกณฑ์อะไรมาแบ่งล่ะ เอะแสงพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่มีอยู่เองตามธรรมชาติอยู่แล้วนี่นา หมายความว่าแสงประเภทแรกคือแสงจากธรรมชาติ ด็อกเตอร์ประดิษฐ์ไฟฉายขึ้นมา พอกดเปิดก็มีแสงงั้นเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ แสงประเภทที่สองก็คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง สรุปว่าแสงมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือแสงจากธรรมชาติ ประเภทที่สองคือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นสินะ ถ้าอย่างนั้นเกณฑ์ที่เรานำมาจำแนกประเภทของแสงก็คือแหล่งกำเนิดแสงละเซ่
รู้หรือไม่ว่า แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร แหล่งกำเนิดแสง คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสง ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เรามาสรุปความรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันดีกว่าค่ะ แหล่งกำเนิดแสงมีสองประเภท คือ 1. แสงจากธรรมชาติ ตัวอย่างของแสงประเภทนี้ได้แก่ ดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย ฟ้าแลบ ปลาบางชนิด เช่นปลาแองเกลอร์ และเห็ดบางชนิด เช่นเห็ดเรืองแสงค่ะ และ 2. แสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ตัวอย่างของแสงประเภทนี้ได้แก่ หลอดไฟ ไฟฉาย เทียนไข กองไฟ และแสงเลเซอร์ค่ะ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนในวันนี้แล้วนะคะน้องๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ